สวีดัสสวัสดีค่ะแม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว แม่จ๋าพาเพลินมาแล้ว มาแล้วมีแล้วพอ มาทยอยใส่บาตรกันเด้อ
ไปข้าวจานข้าวสักใบ
เฮ้ย
เอานั่นจานเยอะแยะครบแล้วพอ
ว่ามาใส่บาตรลูกมา ถอดรองเท้าไปถอดรองเท้าออก
เอาพอมาคนอื่นตักด้วย
ฟิวลบออกมา
ไม่ใช่ตักคนเดียวหมดขันคนอื่นตักด้วย
ออกมาออกมา
สามสารพีขอพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในกรรมฐานยาวด้วยไปยืน
ไปวางแล้วหมดขันแล้ว
นี่เป็นการ์ดของเล่นหนู
มาจะใส่หมดขันแล้ว
เอาวางไว้นี่ได้ไหม
เอา
เลยไม่มีใครได้ตักเลย
ไม่แน่ใจ
เอากันนี่เต็มอยู่เนี่ย
นี่
เอามาสิ
เอาเก็บไปก่อนเอายางรัดไปหายาง
ของหนูอ่ะ
นี่เดี๋ยวขันเดียวกันเนี่ยกับอาเนี่ยขันเดียวกัน
มันเดียวกัน
เอาของเล่นไปวางเลยเดี๋ยวฟิวเอาของเล่นไป
คนละทัพพีคนละทัพพี
เอาเพิ่ม
วางเลย
นี่ไงกับยางก็มี
อีกนะเขา จะหมดแล้ว
เอาไปเอายางมาแม่รัดให้
จะยิงไหมล่ะ
เปิดกล้องยังอ่ะ
อะไรนะ
เปิดกล้องยัง
เรียบร้อยตอนนี้
เห็นหลวงพ่อไหมนี่
ทุกคนเก๊กหล่อเก๊กสวยกันไว้
พุงหุบ
ใครมีพุงก็หุบพุง
น้าลงหน่อย
สามหน
เอา สามหนเลย
นี่
เอาโห
น้ำมันนี้ไม่ใส่แป้งเลย
ตักไม่ต้องเยอะดอกตักสามเที่ยวหรอกตักไม่ต้องเยอะตักสามยกขันขึ้นสูงนิด
ให้หายเปียก แป้งก็
จะหก
วาง
น้ำหอม
มันเยอะมันเยอะจะหก
ยืนก็ได้
หนูยืนก็ได้ลูก
ยืนเอาก็ได้
พอพอลูก
อีก
สาม
อีก
พอมา
ครับ
อาจจะไปตักข้าวอีก ตักข้าวให้คนอื่น
โอ้เชี่ยนี่ปติกระดุมเลย เชี่ยที่สุด
ร้อนเหงื่อไหลอาบปากไม่ได้อะไรมากันแดดอย่างเงี้ย
จับด้วยกันนี่ก็ได้
แก
ร้อนเลย
หนองไปเรียกแกเชี่ยแล้วตั้งของ ข้าวกันนั่น
เอาแล้ว ไอ้ส้มไม่โทรเรียกมันมาแล้ว
เอาเขารู้เวลาเดี๋ยวเขาก็มา
อ๋อ
ไป
ว่าไม่ทันเขาตักบาตรไง
เอาทิ้งเอา
เอาเลย
ไปเล่นต่ออันนี้เราเล่นตัวเลขกันไหม เอาไปวางไว้
กล้องถ่ายยังไง
ไปนั่งในเฟรมกัน
เอาเข้าตรงนี้หน่อยรองเท้าเจ็บมาดาม
เหยียบมันเหยียบเหล็ก
อย่าไปทำกล้องล้ม
ตอนนี้ยังไม่ได้ดีกรีไปเยอะเท่าไหร่ไม่รู้
เดี๋ยวน่าจะมาทันงานแบบนี้เนาะ
อยากที่มาแบบนี้แต่ว่ามัน เขาเฮ็ดงานเนาะ
แล้วก็นั่งคุกเข่าเหมือนเราไม่ได้ด้วย
ขันขึ้น
อุ้ยอุ้ย
ข้าวข้าว
ทิ้งเลยทิ้งเลย
ขึ้นหัว
ขโมยมาเร็ว
พระพุทธ
นั่งกันแล้วกับเก้าอี้กับกระทึบเข้ามาก็ได้มันพ่อแดดนะป้าปินก็นั่งถึงก็ได้ นั่งเก้าอี้ก็ได้
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้เอาไว้นี่ก็ได้ก็
พร้อมแล้วมาแล้ว
มานั่ง
เดี๋ยวมา
อะไรแม่
มานั่งสิ
โอ๊ยมานั่ง
เออถึงเวลาแล้วมานั่ง ตัวเล็กนั่นเนี่ยป้าปินนั่งถึงก็ได้มาเข้ามานี้
เข้าไปในเสื้อ
จะได้อยู่ในเฟรมนะพี่
โอ้
จะได้อยู่ในเฟรม
เดี๋ยวเอ้ย มาลูก
เออนั่งสูงก็ได้นั่งต่ำ
มา
ก๊อฟจะนั่งสูงก็ได้ไม่เป็นไร
นั่งเก้าอี้ก็ได้ค่ะ
เอาสะดวก
ขยับเข้ามา
ครับนะโมตัสสะนะ บอกว่าอะไรครับ
พร้อมนะ
พร้อมนะครับ ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมิ
พุทธังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมิ
ธัมมังปูเชมิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมิ
สังฆังปูเชมิ
มยังพันเต
ยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะ
ติสรเนนะ
สหปัญจ
สหปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุติยัมปิ
มยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
วิสุงวิสุงรักขณทายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ
มยังพันเต
มยังพันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณทายะ
รักขณทายะ
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะสห
ปัญจ
ปัญจ
ศีลานิยาจามะ
ศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ถวายทาน
อุทิศ
มากระถายกไหม
อิมานิ มะยังภันเต
มะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
เหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
กับทั้งบริวาร
กับทั้งบริวาร
เหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
และขออุทิศ
และขออุทิศ
และ คือไประว่า
ให้พ่อสมจิตตองอ่อน
พ่อสมจิตตองอ่อนแม่บุษบงตองอ่อนพ่อทองตองอ่อน
ตองอ่อน
แม่วอนตองอ่อน
ตองอ่อน
นายสุเทพแก้วอ่อน
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ให้ท่านมารับ
ขอให้ท่านมารับ
ส่วนบุญส่วนกุศล ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ทำในวันนี้
ได้ทำในวันนี้
ถ้าท่านมีทุกข์
ถ้าท่านมีทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าท่านมีสุข
ถ้าท่านมีสุข
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งขึ้นไป
ตลอดกาลและนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ในสมุดนี้มีคำนี้มั้ย เพราะว่าคำนี้หมดเลย
ยกแตะเลยเดี๋ยวที่ไปติดกันแตะสิ เอาน้ำเย็น ที่แตะได้นะลูกที่แตะได้
ปล่อยมือ ปล่อยมือ ไปพักผ่อนของการฉันไปด้วย
ไป ติดต่อ
ไปดู จะได้ใช้จะได้เป็นกันอยู่เรื่อยๆได้ทำเอาไว้ ไม่ต้องไปใช้มากระถายกไหมมากระถายกไหม
ไม่ต้องดูภาพเอาไว้เลยอันนี้พอ เสร็จสิปั๊บ
ก็คือถวายสังฆทานหลวงตาบอกถวายทาน
มันสังฆทานไว้ทีหลัง นี่ถวายทานให้ฉันทานก่อนแล้วก็ถวายสังฆทาน
หน้าหน้านี่ครับก็ตุลามีเลย
นี่สังฆทานอุทิศได้
จ้า
ดูไว้
ต้องอ่อนแม่วันต้องอ่อนต้องอ่อนเทพเที่ยวอ่อนลูกลูกชายลูกหลาน ว่าให้ทุกแก่
อืม
พยายามไปทำบุญ
แล้วจำได้ลงท้ายได้
ครับ
แล้วก็ นี่ก็คุยกันเด้อ
ครับ
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสโมสุโข อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังโอปัสโมสุโข
เจ็บนะ
ติตาครังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะถา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีเทขายุโกภวะอภิวะสันนทิเลสนิตังอุทาปจายโนจัต ตารโอธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลัง
สังฆทาน
อีมานี้เลยนะ
อุทิศ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มยังพันเต
สังฆทาน
สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัปปริวรานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัน เจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะ ยาตะกานัง
ต่อ
ยาละ
ต่อตั้งที่
กะตะกะตานัง ทีคลตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน
พร้อมสังเวียน
พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ สังฆทาน กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น พูดชื่อเด้อ และ นายสมจิต ตองอ่อน นางบุษบง ตองอ่อน พ่อทอง ตองอ่อน แม่วอน ตองอ่อน นายสุเทพ แก้วอ่อน ผู้ทำกาละล่วงลับไปแล้วด้วย สิ้นกาลละนานเทิน
สาธุ อะไร
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วที่เรากราบพระกันนี้
ไม่มีอะไรต่อเลย
แล้ว
พระอรหังเด้
ฮะ
มียินว่าฝัน
เอา ลืมซองเราก็ซองเราอยู่ในกระเป๋าแม่หญิงไปเอาซองแม่มา
ลุกหน่อยไม่หน่อย ไม่ได้เอาตอนรถน้ำ ลุกง่ายดีผมลุกง่าย
ใส่อันนี้ซองหลวงตาใส่อันนี้
ขากำลังถ่ายทองให้แล้ว
ในกระเป๋าเขาบอกอยู่ในกระเป๋า
กราบพระ
เอายกกระเป๋าแม่มาเลยมา
อรหังสัมมา
ลืม แบบลืม
กราบ
กราบพระพร้อมๆกันเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
เรียบร้อยแล้วนี่คืออาบน้ำสรงน้ำ
เรียบร้อย
เตรียม
นี่แหละตรงนี้แหละเลี้ยงเก้าอี้ตรงนี้เลย